อีธาน เอ็นวาเนรีเผยว่า เขาต้องการโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้น หลังจากเปิดตัวในการลงสนามเป็นตัวจริงให้อาร์เซนอลครั้งแรกด้วยการยิงสองประตู ดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ซัดประตูได้ในทั้งสองครึ่งเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ขณะที่อาร์เซนอลถล่มโบลตัน ห้าต่อหนึ่ง ที่เอมิเรตสเตเดียม ทำให้ทีมผ่านเข้ารอบสี่ของคาราบาวคัพไปเยือนเปรสตัน เอ็นวาเนรีได้รับการคาดหมายจากบรรดาแฟนบอลของอาร์เซนอลมาอย่างยาวนาน แต่เขาต้องอดทนหลังจากที่เคยลงสนามครั้งแรกเมื่อสองปีก่อนตอนอายุ สิบห้า ปี ผมตื่นเต้นมาก เอ็นวาเนรีกล่าว ผมมีความสุขมากที่ได้ช่วยให้ทีมผ่านเข้ารอบต่อไปและผมพร้อมแล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมเมื่อสโมสรที่คุณรัก สโมสรที่คุณเติบโตมาด้วยแฟนๆตะโกนเรียกชื่อคุณ มันเป็นความรู้สึกที่เหนือจริง มันเป็นความรู้สึกที่ผมอยากสัมผัสมากว่า สิบหก ปีในชีวิต ดังนั้นการได้สัมผัสมันจริงๆมันจึงเป็นเรื่องบ้าเอามากๆ ผมแค่ต้องการสัมผัสมันมากกว่านี้ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ